สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า มื้อนี้คุณแม่ชวนกินอีกแล้วจ้า มาในช่วงกินแซ่บแบบมาดามคือเก่านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้คุณแม่มาชวนกินหยังมาเบิ่งพี่น้องจ้ามาเบิ่งมันซูมได้บ่ซูมซูมคือเก่าจ้าเออบูม แกงไตปลาพี่น้อง ขนมจีนแกงไตปลาจ้า พุ่น มาบ่เว้าหลายยายห่าง Hi guys, today I having um Thai Southern style uh, we call แกงไตปลา Southern style curry, very very spicy. I having with noodles. Again, come on, come join me. พี่น้องป้องปายมาจ้า มากินนำกันแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายใหญ่ห้างปลามาเป็นชิ้นๆเลยจ้านี่เห็นบ่ ปลามาเป็นชิ้นเลยจ้าปลาแมคโครชิ้น โตโตมีไข่มาสองหน่วยพี่น้องอมีไข่มาอย่างเตะมาให้แก้เผ็ด มา ขนมจีนบ่หน่อยได้จ้าเบิ่งดู ขนมจีนบ่ธรรมดาพี่น้อง พอนะ เอ้ยพี่น้องขนมจีนแกงไตปลามาฝาดเลย มีอัน มีถั่วอันนี้พร้อมเด้อจ้าถั่วอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้นอีหยังเกาะ แคชชูนัทแม่จ้า เดี๋ยวคิดพ้อสิบอกบ่ได้กระแดะเด้อจ้าลืมอีหลี หาลังเทื่อมันก็ลงจ้ะมาเลย ผักก็มีตามเห็น มีทั้งบักแตงน้อย ทั้งบักแตงใหญ่พริกหวาน radish อีหยังเกาะ cashew nut ให้บักม่วงเม็ดบักม่วงหิมพานต์พี่น้องเม็ดเม็ดบักม่วงหิมพานต์ อืม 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 ขนมจีนเส้นยาวยาวพี่น้องเบิ่ง พอดโพดเลย อืม อืม เอามายังตีบักพริกอันกินแกงไตปลาก็มีผักมีตัวจากคนมากินผัก ถึงเอามาแก้เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเลยเนี่ยเผ็ดอีหลีบ่แม่นเผ็ดธรรมดาพี่น้อง อืมหน่อไม้ อืม พี่น้องแซ่บ ดูทางบ่ได้แล้วจำสิฟงเข้าตา เผ็ดเป็นตะนายคันฟงเข้าตาเนี่ยโอ้ยรับรองได้ไห้แน่นอน อืมตอนปลา ปลาแมคเคอโรลมควัน Smoke mackerel เผ็ดละพี่น้อง กินไข่ลงกลับก่อน เผ็ด ใส่อันนี้นะมันแสบมันมันมัน ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์พี่น้อง พี่น้อง เผ็ดเป็นตะนายเด้อ แต่ว่าแกงไตปลาบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเลยพี่น้อง สดน้ำก่อน แต่เครื่องแกงไตปลากับบ่พอเอาอัน เครื่องแกงคั่วกลิ้งผสมน้ำได้พี่น้องก็มันสิเผ็ดหลาย สดน้ำเพิ่น อันนี้เป็น smoke mac smoke mackerel ปลาอันปลาแมคโครลมควันพี่น้อง อืม เขาย่างเขาปิ้งมาแล้วเรียบร้อยอยู่เมืองนอกมันจะมีเนาะจ้ะบ่ต้องไปปิ้งยาก <laughs> เออ พี่น้อง ป๊าด โอ้ยเผ็ด เขาบอกพริกอันนี้หวานหวาน แก้เผ็ดได้อยู่ <laughs> หัวเผ็ดก็บ่เซากินเลยผู้ใหญ่ เด็กน้อยมันยังหูจักความเลยเนาะพี่น้อง เผ็ดมันก็เซากิน ผู้ใหญ่นี่แฮ่งเผ็ดแฮ่งกิน โอ้ยลูก ช้อนก็ได้ตีลังกาทวนมาเนาะ หูอึดตาลายเลยบัดนี้ เพิ่งตอนปลาเพิ่นบ่ Smoke mackerel อืม อืมปุ่น พี่น้องเผ็ด เดี๋ยวเห็นกลาง กลางมีหน่อยๆนึงหรอกว่าเขาเอาออกหมดหรอก คือเป็นแบบอัน เขาล้มควนเป็นชิ้นเป็นชิ้นมากแม้จ้ะพี่น้อง เขาเอากลางออกเรียบร้อยเด้ ดีดีเขาบ่ต้องแม่ เขาบ่ต้องมาแกะกลางยาก โอ้ย พี่น้อง เผ็ด กินอันนี้ลงไป ไข่ จ้าจังไดคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องได้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจคุณแม่ตุ๊กตาในเด้อจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปแล้วจ้า เมิดอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องสิไปเล่นต่อจ้าไปแล้วจ้าบาย.